อ่ะนะครับ และนี่แหละคือจุดไคลแม็กซ์ของที่นี่นะครับ ถ้าเรามองไปที่ฝั่งขวาของเราเนี่ย เราจะเจอวิวหลักล้านที่แบบน่าสนใจมากอ่ะดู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  ดูดูไปก็
และตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ไร่ภูผาร่มเย็นนะคะ ม่อนแจ่ม จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ก็เพิ่งเดินทางมาถึงได้สักพักแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ <coughs> รอเวลาเช็คอินนะคะ ตอนนี้ก็อากาศร้อนแล้วก็ มีลมที่แบบ มันเย็นประมาณนี้ โอเค ตอนนี้เรากำลัง โอ้โห
อะไรอ่ะ
ขึ้นได้ค่ะลูกของ
ก็คือที่วน
ใช่ค่ะที่วนตรงนี้แต่ว่า
แล้วก็จอดตรง
จอดตรงนี้ก็ได้ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นบ้านหลังนี้นะคะไม่ได้เป็นคนเดินค่ะลูกค้าสามารถขึ้นมาได้เลยนะคะ
โอ้ยเหนื่อยเอาเรื่อง
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับ เอ้ย ฮัลโหลก็เอ้ยไม่ได้มิกไม่ได้จะลงช่องตัวเองนะอ่ะโอเค
ไม่ใช่
แล้วเสร็จแล้วออก
โอเคครับ วันนี้เรา มิกและฝันแม่ฝัน จะพาทุกคนมาดู ชั้น2ที่ห้องพัก เราที่ไร่ ม่อนแจ่ม
ชื่อไร่ภูผาร่มเย็น
ใช่แล้วไร่ภูผาร่มเย็น เดี๋ยวทุกคน ขึ้นมาตามมิกเลย นะครับ อันนี้ก็จะมี ความเป็นมินิมอลสูงนะครับ เพราะว่า ใช้เหล็กก่อ ซึ่งเป็นเหล็กกลวงด้วย ไม่ได้ใช้อิฐ ความแข็งแรงก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะจินตนาการ ก็ใช้การเชื่อมเหล็กเอานะครับ มาตามมา อันนี้ก็ มาขึ้นมานะครับผมมา นะครับ และนี่แหละคือจุดไคลแม็กซ์ของที่นี่นะครับ ถ้าเรามองไปที่ฝั่งขวาของเราเนี่ย เราจะเจอวิวหลักล้านที่แบบน่าสนใจมากอ่ะดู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  ดูดูใบกล้องหันตามด้วย มีความสวยงามในตัว
เฮ้ย ติดอยู่นะ
ไฟตรงนี้ โอเค
ไฟใช้ได้นะ
แล้วก็มี ปลั๊กนะครับแม่ ถ้าเรามองเนี่ย ก็จะให้สไตล์เป็น โมเดล
โมเดิร์น
โมเดล
โมเดิร์น
โอเค โมเดลโมเดล เดี๋ยวเย็นนี้เราจะมีกินหมูกระทะกันนะครับ ซึ่ง ทุกคนก็ ต้องรอติดตาม ตรงนี้
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young
ใครจะใช้ก็
and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light,
เดี๋ยวตกลง
pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
เดี๋ยวป้าระวังมือถือตรงนี้ได้ไหม
Never sleep, never stop.
ได้
As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
อุ้ย เดี๋ยวรีบเลยเหรอยังไม่ขึ้นปีใหม่เลยนะ ก็ ใกล้แล้วไง ใกล้แล้ว
เดี๋ยววัน
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again.
ใช่
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be.